วนแขนดูค่ะ ติ๊กไว้ค่ะ ติ๊กบ่าหน้าไว้ค่ะ ตรงหัวไหล่ตรงกันนะคะ ด้านหลัง จากบ่าหลังเราวัดลงมาสามเซนนะคะ ทั้งหน้าและหลังสามเซน วนมาดูค่ะ พอดีนะคะ ติ๊กไว้ค่ะ ติ๊กบ่าหลังไว้ค่ะ ตรงด้านหน้านะคะ ใช้ตรงช่วงบ่าหน้าคือตรงกัน จากปลายไหล่นะคะ เราวัดประมาณเซนครึ่ง ตรงด้านหน้าเนี่ย เขาจะเกินเข้ามาได้นะคะ ไม่เป็นไร เอาสองจุดที่ตรงกัน ชิ้นหลัง ทำเหมือนกันนะคะ เราจะหารอยต่อช่วงแขนนะคะ กับช่วงบ่า ก็ให้เขาตรงกันค่ะ หัวไหล่ก็เซนครึ่ง